คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วครับสำหรับคู่แพทริคแล้วก็เบสคำสิงห์นั่นเองเนี่ยฮะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ต้องยกให้เป็นคู่จิ้นส่งท้ายปีปีนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่อยู่นั่นเองฮะแล้วก็ช่วงลอยกระทงเนี่ยก็เมื่อวานนี้แหละครับคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามทั้งคู่นะฮะเบสเองเนี่ยได้มีการขึ้นไลฟ์สดกับแพทริคนะเป็นครั้งแรกด้วยครับแล้วบางช่วงบางตอนของไลฟ์สดเนี่ยนะก็พูดกับแฟนๆว่าถ้าเกิดขายของได้ สี่ร้อย ออเดอร์เนี่ยก็จะไปลอยกระทงกับแพทริคนะซึ่งคุณแม่ของฝั่งเบสคำสิงห์เนี่ยก็อนุญาตแล้วด้วยนะฮะซึ่งแฟนๆเองเนี่ยก็รออยู่กับคุณผู้ชมว่าการลอยกระทงครั้งนี้เนี่ยจะมีภาพน่ารักน่ารักออกมาขนาดไหนแต่ก็เป็นที่น่าเสียใจครับเพราะว่าวันลอยกระทงเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งคู่เองก็ไม่ได้ไปลอยกระทงด้วยกันนะครับเพราะว่าติดภารกิจกันนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังคลิปวิดีโอไลฟ์สดนี้กันก่อนครับที่มีการพูดไว้ในไลฟ์สดของเบสคำสิงห์กับแพทริคที่ขึ้นไลฟ์คู่กันเป็นครั้งแรกนั่นเองครับ
ขออนุญาตคุณแม่นะครับ ถ้าเกิดว่าถึง สี่ร้อย ขออนุญาตพาเบสไปลอยกระทง
ไปเลยค่ะ ไปเลยนี่เสียงแม่เองค่ะ โอ้ยแม่แม่กลับเอาผาดคนเดียวเลย
เขามาพากันเดียว
คนขับรถเลย
แล้วทิ้งแม่เหรอแม่ไปลอยด้วยเหรอ
อืมไม่แม่ไม่ลอยแม่ไม่ลอย
ลอยกระทงด้วยกัน
ไม่ แม่กลับเอาผาดกับคนขับรถ
แล้วพี่ไม่ลอยกับพ่อเหรอ
โอ้โหป๋าไม่ไม่ชอบลอยกระทงอะเดม
เหรอ
ใช่เขาไม่เคยเขาไม่ได้ไปลอยกระทง ใช่
ฝาก
หรือว่า
จะไปลอยที่ไหนอะ
อะไรนะครับ
ต้องดูว่าไปลอยที่ไหน
ล่าสุดครับฝั่งของ Spy เอส พี ดี เนี่ยนะครับก็มีการออกมาอัด Story ไอ จี ครับคุณผู้ชมแล้วก็มีแพทริคด้วยนะฮะพูดถึงเบสคำสิงห์แล้วก็ขอโทษเบสที่ไม่สามารถทำตามคำพูดได้หลังจากที่มีการอบอกให้แฟนๆเนี่ยนะช่วยการซื้อออเดอร์ให้ครบ สี่ร้อย ออเดอร์เพื่อที่จะให้ทั้งคู่เนี่ยไปลอยกระทงด้วยกันนั่นเองครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมทางฝั่งเบสคำสิงห์เองเนี่ยก็มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับหลังจากที่แฟนๆเนี่ยตั้งตารอแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เห็นภาพคู่กันหรือว่าโมเมนต์หวานๆโมเมนต์น่ารักคู่กันนั่นเองครับในวันลอยกระทงครับซึ่งเบสเนี่ยได้มีการเขียนลงไปในกลุ่มนะครับบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนพอดีเบสเนี่ยออกจากห้องไปนะครับจะกลับเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่พี่จี้เนี่ยน่าจะนอนก็เลยได้เข้ามาเช้านี้นั่นเองนะครับอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ซื้อสินค้าเบสไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็รอวันลอยกระทงเบสขอโทษนะคะและเข้าใจคนที่รอคอยนะครับคุณผู้ชมเบสเกรงใจมากๆเลยที่ทุกคนเนี่ยเสียเงินซื้อของเบสไปแล้วแต่เบสไม่สามารถทำตามสัญญาได้นะฮะคุณผู้ชมเบสขอโทษนะคะและครั้งต่อไปเนี่ยจะไม่เล่นอะไรแบบนี้อีกนะครับให้ใครเสียความรู้สึกหรือรู้สึกไม่ดีหนูเข้าใจมากๆเลยค่ะไม่อยากให้มาเสียเงินให้หนูแล้วผิดหวังหรือว่าเสียความรู้สึกหนูขอโทษจริงๆค่ะถ้าจะต่อว่าหรือว่าอะไรเบสเนี่ยก็ว่าเบสได้เลยนะคะเบสขอรับผิดเองค่ะเพราะเป็นสินค้าของเบสขอโทษอีกครั้งนะคะนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งอันนี้แหละก็เป็นข้อความของเบสคำสิงห์ที่ออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับหลังจากที่พูดกับแฟนคลับไว้แล้วนะครับแล้วไม่สามารถทำได้นั่นเองครับคุณผู้ชม
จริงวันนี้ผมต้องไปลอยกระทงนะครับ แต่ว่า
ขอยืมแพทริควันหนึ่งได้ไหมครับน้องเบสพี่ขอโทษทีครับเพื่อนพี่ต้อง
ทำไมพวกมึงฟิลเตอร์ไม่ติด
มาถ่ายงาน แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยหน้าฟ้า
ทำไมฟิลเตอร์ไม่ติด
ขออนุญาตก่อนขออนุญาต
ขออนุญาตนะครับ น้องเบส
เบส